มันคนละระดับกันเพราะอิงฟ้าเขาเป็นที่หนึ่งนะเราอย่าไปฟังอันดับ77เลย
ไม่สวยพูดแล้วไม่สวยจะให้ทำยังไงก็คนมันหล่อ เพราะเสียความรู้สึกมากนะปกติเป็นคนที่ รู้สึกดีกับใคร เอ็นดูใครแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรา ได้รับกลับมา มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งพี่ฟ้าก็จะเสียใจมากกว่าปกติทั่วไปนิดนึง มาโอเคเดี๋ยวฟ้าจะชี้แจงเพื่อที่ว่ามันจะได้ จบเจ้ากันไปสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะงงว่า ตื่นเช้ามาก็คือเจอดราม่าเลยมันเป็นยังไงที่ไปที่มาเอาอย่างนี้ก่อนนะ <coughs> พี่ฟ้าเป็นคนพูดชัดเจนตรงๆเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็จะมีทั้งหมด3คนก็คือพี่ฟ้า สุรักษ์แล้วก็มีนา เราจะพูดกันตรงๆ เป็นคนที่อคติกับใครไม่เป็น แม้กระทั่งบางคนที่มาด่าพี่ฟ้า คนที่มาว่าพี่ฟ้าโดยที่เขาไม่ได้รู้จักพี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่เคยว่ากลับ ไม่เคยอะไรกลับ เป็นคนที่โกรธคนยากแต่เป็นคนที่เสียใจง่าย โดยเฉพาะเวลาที่เรา รู้สึกดีกับใคร เอ็นดูใครแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรา ได้รับกลับมา มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งพี่ฟ้าก็จะเสียใจมากกว่าปกติทั่วไปนิดนึง อย่างในกรณีที่เกิดขึ้น เอาพูดถึงส่วนตัวพี่ฟ้ากับมีนาก่อนละกันตัวพี่ฟ้าเองเนี่ยจริงๆอ่ะ ด้วยความที่น้องเขาเป็นผู้เข้าประกวดเนี่ยเราไม่มีอคติอะไรอยู่แล้ว สิ่งที่แนะนำไปว่าน้องเป็นคนที่พูดเราไม่สวย แต่หน้าน้องสวยมาก พี่ฟ้าไม่ได้เพิ่งเจอมีนาตอนที่น้องเข้ากองประกวดน้องมีโอกาสได้มาเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์ Show Me Love เราได้เจอน้องตรงนั้นแล้ว ยังบอกว่าแบบน้องคนนี้ หน้าสวยมากสวยมากจริงๆ เอ็นดูเพราะว่าเราเห็นความเป็นสตาร์ในตัวเขาลางๆตั้งแต่ที่เขาได้รับเชิญมาเล่นซีรีส์ ไม่ใช่ว่าเราจะอวยกันไปในทางผิดๆ ไม่สวยพูดแล้วไม่สวยจะให้ทำยังไงก็คนมันหล่อ แล้วไปบอกว่าคนที่พูดอคติ แล้วมีนาก็ดันพูดกลับไป ว่า จะให้ทำไงก็คนมันเท่เกิน เอา แล้วบอกพี่ฟ้าอคติ หนูเอาคลิปมา แล้วช่วยตอบพี่ฟ้าที เพราะเสียความรู้สึกมากนะปกติเป็นคนที่
บอกว่า เวลาพูดแล้ว
อ่ะฟังแค่เสียงพอ
พูดแล้วแบบว่าดูแบบไม่สวยมีคนพูด เห็นแล้วเห็นแล้ว ก็บอกไปดีว่าเวลาพูดแล้วมันหล่อให้ทำไงอ่ะ มันแบบ มันเท่เกิน ได้
ก็คนมันเท่เกินทำไงได้ นั่นแปลว่าหนูเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด แล้วแฟนคลับบอกว่า แฟนคลับน้องบอกพี่ฟ้าอคติ น้องเป็นแพ้รับบาปไปเลยโดนไปเต็มๆมีนาไม่ได้เห็นด้วยมีนา ยิ้มแห้ง แต่พี่ฟ้าถามหน่อย ว่าถ้าน้องไม่ได้เห็นด้วยน้องจะพูดกลับทำไมว่า ก็คนมันเท่เกิน ช่วยตอบพี่ฟ้าหน่อย เราคุยกันด้วยหลักเหตุและผล ถูกไหม
ได้มีโอกาสได้คุยกับอิงฟ้าบ้างไหมคะเพราะว่าอิงฟ้าเศร้ามากเลยตอนนี้
ได้คุย เมื่อสักครู่ก็คุยกับอิงฟ้า แล้วก็ทางคนที่แบบนั่นก็บล็อกอิงฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว
หมายถึง
บล็อกทวิตเตอร์มีคนบล็อกทวิตเตอร์เรียบร้อย ก็ฝากแฟนคลับอิงฟ้าถล่มเลยฮะ
หมายถึงปีนี้หรือว่าปีที่แล้วคะที่บอก
ใครทำอิงฟ้านี่ถึงขนาดโดนนะฮะ
2022หรือ2023ที่บอกครับ
แหมก็คนที่มันนั่นแหละคุณก็เดาได้ว่าใครบล็อกหรือไม่เกินอะไรนะไม่เกินความสามารถของแฟนคลับหรอกครับแป๊บเดียวก็รู้แล้วใครบล็อกแต่บล็อกไปเถอะครับดีแล้วนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
มันคนละระดับกันนะฮะไม่ต้องมาคุยอะไรกันเยอะเจ็บคอ เพราะอิงฟ้าเขาเป็นที่หนึ่งนะแล้วเขาเป็นผู้ช่วยผม เราอย่าไปฟังอันดับ77เลย
โพสต์อธิบายเกี่ยวกับขอโทษนะคะ
ก็ขอโทษก็ขอโทษแต่ว่าอย่าลืมนะเวลาที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น นะหลายครั้งแล้วที่เล่นอะไรแบบเกินขอบเขต นะฮะก็ควรจะแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องแนะนำที่แบบน่ารักพอผิดพลาดขึ้นมาก็บอกว่าอุ้ยมันเป็นนิสัยมันพูดขำๆน้ำพริกเหมือนจะน้ำพริกอะไรน้ำพริกเหมือนตลาดทั่วไปแล้วพอนะพอเรียกขำๆขำไม่ออกนะบางทีอ่ะคุณขำของคุณแต่คนอื่นก็ไม่ขำด้วยการขำเป็นสิ่งที่ดีฮะแต่ต้องหัวเราะแล้วมีกาลเทศะ ไม่ใช่ว่าเดินไปหา คนจะบ้าแล้วไปหัวเราะใส่เขาเขาหาว่าบ้านะต้องระวังบุคลิกภาพด้วยนะครับแล้วก็การแนะนำก็น่า จะใช้ประสบการณ์ที่ดีอะนะในการมาแนะนำเพราะว่าตอนที่คนแนะนำมาประกวดก็แต่งหญิงดี จริตหญิงดีพูดจาเพราะดีอ่ะ มันก็ต้องนะ มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครจะเป็นเพศไหนนะเรารับทุกเพศ